สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยว หามุมที่แสงก่อน โอเค สำหรับ EP นี้นะครับ ก็จะเป็น EP พิเศษนะครับ ที่เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะครับ เพราะว่า เหมือนเป็นภารกิจแรกๆของผมอะพอดีผมไปดู YouTube แล้วมีคนไปเที่ยวที่เขื่อนกระเสียวแล้ว ตรง แถวที่ประทับพลับพลาของเสด็จ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ มีต้น ผมไม่แน่ใจว่าคือต้นอะไรนะ มันเป็นต้นตอนางฟ้าหรือคอนโดหรือ พวกตระกูลเซริอัสอะไรหรือเปล่า ซึ่งต้นใหญ่มากนะครับ ก็ ภารกิจของวันนี้ก็คือเดี๋ยวจะไปสถานที่นั้น แล้วก็ไปดู ว่ามันใหญ่ จริงหรือเปล่า แต่ผมเห็นในคลิปแล้วค่อนข้างใหญ่อะสวยมากอะเป็นต้น เป็นไม้ต่อที่ต้นใหญ่ใช้ได้ <laughs> ไม่รู้ต้นอะไร ไม่รู้ว่าเซริอัสหรือว่าเป็นคอนโดนางฟ้ายักษ์นะครับ เดี๋ยวยังไงจะไปถ่ายดูกัน ถ้าคลิปนี้ได้ลงก็แสดงว่าที่สถานที่ที่นั่นเขาให้ขึ้น มันอยู่บนเขื่อนกระเสียวที่ด่านช้างนะครับ เป็นเนินเขาขึ้นไปนิดๆอ่ะ แต่ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ลงก็แสดงว่าไปแล้วไม่เจอ <laughs> หรือไปแล้วไม่ได้ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวยังไงติดตามกันนะครับผม ไป สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ยัง เขื่อนกระเสียวแล้วนะฮะ ก็ภารกิจเรา คือตามดูไอ้ ต้นตอ ซีรัสต้นใหญ่นะครับ ผมเห็นแล้วล่ะ ต้นเขาอยู่ด้านหน้านี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางขึ้นที่ประทับพลับพลาของรัชกาลที่ 9เขานะครับ นี่อยู่ข้างหน้านี่เองนะฮะ โอ้ นะครับผม ไหว้ศาลพระภูมิก่อน มีศาลพระภูมิขึ้นนะทางเข้า มีพวก ลิ้นมังกรด้วยนะฮะนี่เยอะมาก ระบบนิเวศดีมากๆครับ นี่ ต้นตอที่เรามาตามวันนี้นะฮะ ตอยักษ์ ไม่แน่ใจว่าเป็นคอนโดยักษ์หรือว่าเป็น ตอเซริอัสอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่รู้ชื่อแต่ว่าต้นใหญ่จริงนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหม เห็นไหม ให้ดูกล้องหลังดีกว่า โอ้ ใหญ่มากๆครับ มีตุ่มดอกด้วย นะ ระบบนิเวศดีมากครับที่นี่ อุดมสมบูรณ์มากๆ ลิ้นงูเห่าหรือลิ้นมังกรผมไม่แน่ใจนะเยอะค่อนข้างเยอะเลยนี่ฝั่งนี้ก็มี นะครับ ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า นี่ ลิ้นมังกร <laughs> เป็นดงเลยนะครับเซนซิเวเรีย อะไรสักอย่างหนึ่ง นี่นะครับนอกจากบน พระพาชัยของเสด็จพ่อร.9ข้างบนนู้นแล้วนะครับข้างล่างนี่ฝั่งตรงข้ามก็จะมีโอพันเทียอยู่เป็นกอเลยนะครับหรือใบเสมานั่นเองนะ ออกฝักแล้วด้วย สวยงามจริงๆนะครับผม กอเบ้อเร่อเลยอ่ะดูดิปลูกขึ้นบนหินแบบธรรมชาติมากๆแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ สวยงามจริงๆ ก็นอกจาก โอพันเทียตรง ฝั่งตรงข้ามทางเข้าเขื่อนแล้วนะครับมันนี่ <laughs> มีอยู่ตรงนี้อีกนี่ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม กอเบ้อเร่อเลยนะครับ เบ้อเร่อเลย แล้วก็ข้างล่างนู่นอีกแต่ผมสลับกล้องให้ดูดีกว่า นี่เป็นไงต้นนี้ โอ้ อยู่บนริมเขื่อนเลยนะครับ แล้วก็นู่น นู่น นู่นนู่นข้างล่างนู่น เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหม <laughs> เป็นกอเลยนะตรงนั้นนะครับแล้วก็มีตรงนู้นอีก นู่น ริมสันเขื่อนนั่นก็มีอีก เยอะมากนะครับ มีตอซิลิอัสยักษ์แอบอยู่ตรงนี้อีกนะครับ ระบบนิเวศดีมากอะที่เขื่อนกระเสียวตรงนี้นะครับนี่ถือว่าคุ้มที่มานะครับ มันเริ่มเลย นี่สันเขาเขื่อนนะครับ เห็นว่าจะมี โอเปนเทียขึ้นเป็นแนวเต็มยาวไปยันนู่นเลยนะครับ สุดนู่นเลยมีอากาเวกต้นหนึ่งนู่น เยอะจริงๆครับนี่ริมเขาเลยนะฮะ ผมว่าบนเขาน่าจะยังมีอีกอะเพราะว่านู่นมี ห้อยลงมาจากข้างบนเขาด้วยตรงนู้นนะครับ สุดยอดระบบนิเวศเลยครับเนี่ย อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับที่นี่ โอเคครับสำหรับ การมาตามถ่ายรูป ต้น เซฟิอัสแล้วก็ได้เห็นโอเพนเทียได้เห็นตอยักษ์ได้เห็น ระบบนิเวศที่เยอะแยะหลากหลายของที่นี่นะครับก็ถือว่าคุ้มที่ได้มานะผมก็ ถ้าใครมีโอกาสก็แวะเวียนมาได้นะครับที่ด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสระบุรีนะครับ ที่เขื่อนกระเสียวนะนี่ ป้ายอยู่ตรงนู้น ตรงไหนวะ ไม่เห็น นั่นแหละนะครับ ก็วิวดีมากข้างหลังนี้ก็เป็นเขื่อนนะครับจริงๆก็มีสถานที่อีกเยอะ พอดีเห็นแล้วอยากมาถ่ายรูปตอยักษ์ก่อนก็ใหญ่จริงนะครับแล้วก็ได้เห็นเยอะแยะเลยมีอย่างอื่นอีกมากมายนะครับ สำหรับใครที่อยากมาก็เชิญนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็น ภารกิจสั้นๆเดี๋ยวเราไปก่อน วิดีโอนี้ก็เป็นภารกิจสั้นๆนะครับที่จะตามหารูปถ่ายของต้นตอยักษ์ ครั้งหน้าก็ถ้าจะมีอะไรก็คงเอาลงมาอีกในช่องนะครับผม <laughs> ไม่ได้มีบ่อยอันนี้นะ แล้วก็คงจะกลับเข้า ตารางรายการเดิมของทางช่องนะครับผมอย่าลืมติดตามกันได้นะครับแล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ